สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาหารใต้สไตล์โชเล่ปลาช่อนทอดกรอบผัดเครื่องแกงถั่วฝักยาว
ปลาช่อนทอดกรอบผัดเครื่องแกงถั่วฝักยาว
เบล รู้ไหมทำไมเขาถึงเรียกถั่วฝักยาว
ฝักไม่สั้นไงพ่อ
ขอโทษลูกพ่อไม่น่าถาม อร่อย ปลาช่อนนาวันนี้ผมซื้อมากิโลละ190 บาทนะครับแล้วผมก็กอดเกล็ดเอาขี้ออกตัดหัวหั่นชิ้นแล้วก็ขยำเกลือไล่เมือกไล่คาวก่อนเอาไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ล้างน้ำให้สะอาดจนน้ำใสสัก 2-3 น้ำเลยนะครับทุกคนแล้วก็เอาไปทอด <laughs> แล้วเวลาทอดในเนื้อปลาเราใส่ทีละชิ้นดีกว่านะครับทุกคนอย่าเทตูมทีเดียวเลยเดี๋ยวเนื้อปลาจะติดกัน ส่วนหัวปลานี่ผมไม่ได้เอามาทอดเอามาผัดนะครับทุกคนผมเก็บไว้ต้มยำกิน <laughs> นี่นะครับเราทอดพอเหลืองๆแค่นี้ก็พอนะครับนี่แล้วเราก็ตักมาวางให้เย็นก่อนนะครับแล้วค่อยแกะออกจากการที่เวลาเนื้อปลาติดๆอยู่ นี่นะครับ จริงๆทอดเนี่ยเราใช้ปลาตัวใหญ่ทอดจะดีที่สุดนะครับแต่ผมหาซื้อไม่ได้ <laughs> ก็เลยใช้ปลาตัวเล็ก นี่นะครับ
พ่อชอบจริงๆเลยนะเนี่ยกับหัวปลาต้มยำ
<laughs> ชอบมากบอกเลย
<laughs> จริงๆนะคะทุกคนพ่อชอบมากๆเลยค่ะกับต้มยำหัวปลา ส่วนเบลก็มาตามเครื่องแกงผัดเผ็ดค่ะ มีดีปรีแห้ง ดีปรีสดหัวหอมหัวเทียม ขี้มิ้น ไคร้หรือตะไคร้ พริกไทยดำ แล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ ละเอียดแล้วก็ใส่กะปิแต่เครื่องแกงผัดเผ็ดเนี่ยกะปิใส่นิดเดียวพอนะคะ แล้วก็ตำให้เข้ากัน
ถั่วฝักยาวเนี่ยเวลาหั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลวกแล้วก็น็อกน้ำเย็นไว้ก่อนนะครับก่อนเอาไปผัดถั่วจะได้ไม่ดำครับผม นี่ มีของเผ็ดก็ต้องมีกับแกล้มหรือว่าผักนอกเนี่ยซื้อมา10 บาทครับถั่วพูแตงกวาก็10 บาทครับ ไม่ซื้อเดี๋ยวน้องเบลไม่มีกิน <laughs> บัวบกนานี่10 บาทครับผมแล้วนี่ครับวันนี้ <laughs> มีของโปรดครับเจอเฉยในตลาด นี่มัด100นะครับเนี่ย100 บาทหนึ่งแต่ว่าเปลือกไม่ค่อยจะสวยนะครับแต่เม็ดสวยมากเลยทุกคนดูดิแน่นเอียดเลยดูดินี่ดูเม็ดสวยมากเห็นไหมครับ นี่ แต่เรากินเม็ดข้างในนะครับนะเปลือกไม่สวยก็ไม่เป็นไร100 บาทครับเนี่ยแล้วเราก็ยกไปล้างน้ำให้สะอาด บัวบกนาขนานแท้หรือว่าของแท้ต้องมีรากติดมาอย่างนี้นะครับทุกคน นี่ จากธรรมชาติเลยจากทุ่งนาธรรมชาติเลย แล้วเมื่อเตรียมของเสร็จทุกอย่างแล้วเราก็ไปลงมือทำปลาช่อนทอดกรอบผัดเผ็ดเครื่องแกงถั่วฝักยาว ตั้งกระทะอีกครั้ง แล้วเราก็ใส่เครื่องแกงลงไปผัดให้หอมๆก่อนนะครับ ใส่หมดเลยครับเพราะว่าทำเยอะใส่เยอะ เครื่องแกงเนี่ยเราจะใส่มากใส่น้อยเนี่ยอยู่ที่ปริมาณการผัดนะครับผมหรือว่าอยู่ที่ว่าคนชอบเผ็ดหรือว่าไม่เผ็ดนะครับชอบเผ็ดก็ใส่เครื่องแกงเยอะๆ ไม่ชอบเผ็ดก็ใส่เครื่องแกงน้อยๆ <laughs> เมื่อเราผัดเครื่องแกงจนหอมแล้วนะครับกลิ่นหอมโชยขนาดนี้แล้วเราก็เติมน้ำเปล่านิดหน่อยนะครับ เมื่อผัดจนน้ำเปล่ากับเครื่องแกงเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็ปรุงเลยนะครับเริ่มจากใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาลทราย ใส่ซอสหอยนางรม แล้วก็ผัดให้เข้ากันครับ แล้วก็ชิม อร่อยเมื่ออร่อยแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาว <laughs> ค่อยๆค่อยๆนี่เห็นไหมครับถั่วฝักยาวถ้าเราลวกก่อนนะและเป็นนกน้ำเย็นไว้เนี่ยสีจะเขียวน่ากิน <laughs> ต่อด้วยใส่ปลา ปลาช่อนทอดกรอบจริงๆเราต้องใช้ตัวใหญ่ๆนะครับแต่ผมหาซื้อไม่มีนะครับแล้วก็พริกชี้ฟ้าเขียวแดงนะครับ พริกไทยสดแล้วก็ใบมะกรูดครับแล้วก็ผัดให้เข้ากันเดี๋ยวผมใช้2หวักเลยนะครับนี่ นะครับ นี่ดูดิครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยน่ารับประทานมากเลยเห็นไหมครับนี่แล้วเราก็ยกไปรับประทานได้เลย เสร็จแล้วปลาช่อนทอดกรอบผัดเผ็ดเครื่องแกงใส่ถั่วฝักยาว เสียดายน้ำน้อยไปนิดนึง <laughs> ถ้าใส่น้ำเยอะกว่านี้จะได้ราดข้าวได้ด้วย <laughs> ถึงเวลากินครับพี่น้องอันดับแรกจำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้ง ต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับเด็กดีเด็กดี
ผักสดมาแล้วค่ะ นี่
มาแล้วเบลผักสด <laughs> นี่ได้ลูกตอมาด้วยนะครับทุกคน แต่เสียดายอยู่ 4-5 เม็ดครับผ่าดูแล้วข้างในมีเป็นเหมือนว่าเสียหรือว่ามีหนอนเจาะนิดๆนะครับก็เลยทิ้งไปหมดแล้วไอ้นั่น
พ่อบอกว่าเสียดายแล้วพ่อจะทิ้งทำไมอะคะ
<laughs> ก็หนอนเจาะไง
พี่เบลล้างมือแล้วนะคะเด็กดีเด็กด
<laughs> ดีมากลูก
ี ค่ะ
นี่อ่ะปลาไป1 ชิ้น
ค่ะ
<laughs> 2 ชิ้น เสียดายปลาตัวเล็กนะลูกนะเดี๋ยวขอน้ำหน่อย
ค่ะ
นี่ เสียดายด้วยน้ำก็น้อยนี่ นี่นะครับแล้วก็เอาถั่วฝักยาวอีกนี่ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวนี่เจอแล้วเยอะแยะเลยทีนี้ น้องเบลครับ
ค่ะ
ของพ่อนี่ต้องเอาน้ำก่อนเลยเนี่ยนี่ อย่างเงี้ยเนี่ย เสียดายทุกคนเลยใส่น้ำน้อยไปหน่อย นี่ต้องราดอย่างนี้เนี่ยเราราดอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเนาะเนี่ยอย่างเงี้ย ทีนี้ก็เอาเนื้อปลากับถั่วฝักยาว เนื้อปลาแล้วก็ ถั่วฝักยาว นี่ ถั่วฝักยาวกินอร่อยนะทุกคนถ้าเราแบบเราไม่ทำให้เปื่อยอ่ะให้กรอบกรึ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 บอ่ะเคี้ยวกรึบกรึบอร่อยมากนี่ ถึงกินผัดเผ็ดก็ไม่วายช้อนเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เลย ราดมันน้ำแกงเลยเห็นไหม เสียดายเนี่ยบ่นอยู่นี่แหละเรื่องเสียดายน้ำแกงน้อยเนี่ย <laughs> น้ำผัดเผ็ดน้อยไปหน่อยนี่
อืม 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 อืมอ
อร่อย
ร่อย
อร่อยจริงๆพี่น้อง
อร่อยจริงๆพี่น้อง <laughs> ถั่วยังกรุบๆอยู่เลยนะพ่อ
ใช่ใช่ ได้ยินเสียงเคี้ยวไหมครับทุกคนทัว ขออนุญาตใช้มือครับเนี่ย พอได้ราดน้ำเผ็ดๆแล้วก็ได้กินผักแกล้มได้หน่อยไงกินผักนอได้ กินเผ็ดอะกินผักนอนะอร่อยครับทุกคน
ใช่เลยค่ะ
พ่อผักตัวนี้กินได้อร่อยดีจังเลยกรอบดีจังเลยทุกคน <laughs> ชอบ ผัดได้อร่อยจริงๆนะถั่วกรอบมากเลยคือเราลวกแล้วเราลงกระทะแป๊บเดียวเอาขึ้นเลยคุณผู้ชม
อร่อย อยู่บางแค ช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ อยู่หาดใหญ่เปลี่ยนไปขายข้าวขาหมู อยู่ยะลาเปลี่ยนมาขายน้ำบูดู อยู่อำเภอละงูก็ยังขายบูดูยำเกิดปัตตานีย้ายตามพี่มาอยู่พังงาพ่อคนนาราแม่คนสุพรรณ ปู่คนนครย่าคนเมืองตรัง แฟนคนปากนังเราเจอกันที่จังหวัดกระบี่กระบี่กระบี่ กระบี่กระบี่สุราษฎร์ธานีชุม
น้ำเย็นครับผม อร่อย
อร่อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะจริงๆที่พ่อจะบอกว่าเขาเรียกถั่วฝักยาวเพราะอะไรคะ
เราปักไม่สั้นนั่นแหละ แต่เบลชิงตอบก่อนไง
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลอกบ้า